Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบว่าใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกันย์ด้วยนะคะ ไพ่ในอดีตใบแรกนะคะของชาวราศีกันย์นะ อัศวินถือถ้วย6ถ้วย The World Wheel of Fortune และก็ไพ่ The Devil นะคะ โอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอดีตเลย ได้ไพ่ Knight of Cup ไพ่ใบนี้นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมารู้สึกว่ามีคนนั้นเข้ามาจีบเข้ามาหาในชีวิตของชาวราศีกันย์เยอะอยู่พอสมควรนะและก็เขาน่าจะเป็นคนที่บุคลิกดีด้วยน่าจะเป็นคนทางไกลอาจจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคนคนนี้นะคะ อาจารย์คิดว่านะในความรักที่ผ่านมาในอดีตของคุณนั้นมีหลายครั้งเลยนะคะที่มีการคบหาดูใจกับคนต่างถิ่นต่างแดน นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่6ถ้วยนะไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์แทนรักต่างวัยของชาวราศีกันย์นะคะก็คือคุณอาจจะเคยคบกับคนที่อายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณมากๆไปเลยนะคะไม่ชอบคบหาดูใจกับคนวัยเดียวกันหรืออายุเท่ากันนะคะแต่ความรักนะไม่ได้มีช่องว่างในอายุหรือว่าเป็นปัญหาอะไรสำหรับคุณสองคนเลยคุณสองคนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีซึ่งกันและกันมีความรักความหวังดีให้แก่กันอย่างล้นเปี่ยมเลยสำหรับไพ่ใบนี้และมีบางคู่นะคะที่คบหาดูใจกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศกันนะคะแต่ก็เป็นความรักที่แน่นแฟ้งอยู่ นะคะกับรักต่างวัย ต่อมานะคะเป็นไพ่ The World ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณเข้าใจและก็เขาเรียกว่าอะไร เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางในความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น นะคะแล้วในอดีตมีชาวราศีกันย์ ที่เคยคบกับชาวต่างชาติต่างภาษา นะคะรวมไปถึงบางคนก็เคย เดินทางไปเยี่ยมเยียนสามีหรือภรรยา นะคะหรือแฟนนะคะที่ต่างประเทศ นะคะและยิ่งไปกว่านั้นมีชาวราศีกันย์ได้มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ได้มีหลายคนเลยนะคะเพราะว่าไพ่ The World เดินทางไปได้ทั่วโลกเลย นะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาแล้วก็การไปย้ายถิ่นฐานไปต่างแดนก็ดีมากๆสำหรับไพ่ The World ใบนี้นั่นเองนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาหรือกงล้อแห่งกรรมกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะการที่ชาวราศีกันนะคะคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงอดีตถ้าศีลไม่เสมอกันคุณสองคนก็มีอันจำเป็นจะต้องเลิกลากันไปนะคะอันนี้คุณก็ต้องเข้าใจในกฎของแรงดึงดูดหรือว่ากฎแห่งศีลเสมอกันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะคะคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันจริงหรือศีลเสมอกันยังไงคุณก็ต้องกลับวนกลับมาคบกันกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมให้เชื่อแบบนี้เชื่อในพรหมลิขิตนะคะ เชื่อในเขาเรียกว่าอะไรบุพเพสันนิวาสคุณจะสบายใจขึ้นนะคะถึงแม้ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าใครที่ทำให้คุณเจ็บใครที่ทำกรรมไม่ดีกับคุณคุณไม่ต้องไป แก้แค้นนะคะคุณไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น กรรมหรือกฎแห่งกรรมนั้นกำลังจะทำงานด้วยตัวของเขาเอง นะคะคนคนนั้นที่เคยทำให้คุณเจ็บคนคนนั้นที่เคยทำให้คุณเสียใจเขาจะได้รับบทเรียนจากการกระทำของเขาเองนะคะก็คือกรรมที่เกิดจากการกระทำของเขาเองนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีกันที่เคยคบหาหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนเจ้าชู้นะ ลุ่มหลงในกามโลมรูปรสกลิ่นเสียง นะคะเวลารักใครก็ลุ่มหลงนะคะลุ่มหลงในภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกลุ่มหลงในกามโลมนะคะอะไรก็ตาม ที่มันจะทำให้ลุ่มหลงได้ง่ายๆเป็นความรักที่ลุ่มหลง ไม่ใช่ความรักแท้สำหรับไพ่ The Devil เป็นไพ่ปีศาจด้วย นะคะบางทีคุณอาจจะเลิกกับเขายากเพราะว่าคุณสองคนยังคงมีกรรมด้วยกันอยู่แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งกรรมหมดนะคะคุณสองคนก็มีอันจำเป็นจะต้องเยอะแยกแล้วก็แยกย้ายกันไป นะก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมกันนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่คู่เวรคู่กรรมกันก็ว่าได้นะสำหรับไพ่ปีศาจเนาะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีกันย์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุ น้ำนะคะราศีมังกรนะมีธาตุดินเข้ามาด้วยปลายเนาะ ต่อมานะคะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกันย์ ว่าในปัจจุบันนี้ คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันนะ2เหรียญ5ถ้วย4ดาบ The Hierophant แล้วก็ต่อมาด้วย1ไม้นั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยเปรียบเสมือนเป็นไพ่ตัวตนของชาวราศีกันเลยก็ว่าได้นะไพ่2เหรียญ สำหรับคนที่คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือว่าความรักอยู่ภายใต้ผลประโยชน์ นะคะหรือคนสองคนรักกันหรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักหรือคบกัน เพื่อหวังแค่ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากอีกฝ่ายหนึ่งสามารถช่วยเหลือคุณได้ในหน้าที่การงานหรือเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้หรือทำให้คุณสุขสบายขึ้นนะคะมันไม่ได้เป็นความรักแบบล้วนๆ 100% มันมีเรื่องของผลประโยชน์มันมีเรื่องของอะไรอ่ะ เห็นว่าเขามีฐานะดีเห็นว่าเขามีตำแหน่งดีน่าจะช่วยเหลือคุณได้จึงมีการคบหาดูใจกันนะคะมันจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่าแล้วก็ มีบางคู่นะที่คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือคุยกันแบบ on on off off นะคะในช่วงปัจจุบันนี้จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันหรือกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากอาจารย์เล็งเห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงพอมีผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ นะคะอย่างที่อาจารย์บอกไม่ใช่ความรักล้วนๆนะคะมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ ต่อมานะคะก็คือไพ่5ถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันเพิ่งจะนึกขึ้นมาได้แล้วก็รู้สึกเสียดายเสียใจนะคะกับความรักที่มันเพิ่งจบลง หรือว่าจบลงไปแล้ว นะคะก็พยายามที่จะย้ำคิดย้ำทำเพื่อจะหาคำตอบว่าทำไมเราสองคนถึงจบกันทำไมเราสองคนถึงเลิกลากันนะคะพยายามที่จะหาคำตอบอยู่บางคนนี่บางคู่เลิกกันแบบงงๆ ไม่ติดต่อกันแล้วก็หายกันไปเลยนะคะหรือเลิกลากันไปเลยไม่มีการบอกลากันก็มีหลายคู่นะคะแต่จะยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยังจมอยู่กับความหลังยังจมอยู่กับความรักครั้งนี้นะคะยังรู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักครั้งที่มันจบลงอยู่ นะคะนะก็จะเตือนชาวราศีกันนิดนึงนะ ในขณะที่คุณยังมีความรักหรือว่าคนรักที่ดีอยู่ขอให้คุณดูแลรักษาเขาให้ดีๆนะอย่าให้เหมือนเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้นะคะมันไม่มีอะไรแก้ได้แล้วนะ ถ้ามันแบบ เสียไปแล้วนะคะต่อมานะคะก็เป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันจะต้องมีคนที่บล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้อย่างแน่นอนอย่างที่อาจารย์เห็นได้ชัดเลยอะนะคะบล็อกกันทางเบอร์ Facebook Instagram Twitter Line ทุกช่องทาง นะคะไม่อยากติดต่อสื่อสารรู้สึกเหนื่อยอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไม่ได้หมดรักสักทีเดียวนะแต่รู้สึกเหนื่อย ทำไมเหนื่อยจังเลยเหนื่อยที่จะให้โอกาสเหนื่อยที่จะให้อภัย ให้โอกาสเขากี่ครั้งเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม หรือว่าเขายังทำผิดซ้ำๆกับปัญหาเดิมๆนะคะจึงอยากจะหยุดพัก จึงบล็อกเลือกที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะอย่างที่จารย์เห็นเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hierophant ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมชอบเข้าวัดทำบุญฝักใฝ่ในเขาเรียกว่าอะไรศาสนาของตัวเองนะคะ ไม่ได้เจาะจงแค่ศาสนาพุทธนะคะทุกศาสนาสอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีอยู่แล้วฝักใฝ่รักในศาสนาของตัวเองนะคะใจบุญสุนทานเป็นคนที่มีเหตุผลในการพูดคุยใช้หลักการใช้เหตุผลในการดำรงชีวิตมากๆเลยนะสำหรับคนคนนี้นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นอาชีพนะรู้สึกเขาน่าจะเป็นอาชีพที่ให้ความรู้กับผู้คนหรืออาจจะเป็นครู นะคะอะไรแบบนี้ นะคะนักที่ปรึกษา อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะแล้วไพ่ใบนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีกันอยู่นะคะคุณอาจจะบูชาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเช่าบูชามาอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะเขาก็คอยคุ้มครองคุณอยู่หรือคุณไปขอพรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคุ้มครองก็คอยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยเนาะ ต่อมานะคะก็คือ Eight of Wands ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่มีโอกาสเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะไม่กี่ครั้งเองนะคะขอให้คุณนั้นคว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะคะถ้าคุณสูญเสียโอกาสดีๆในชีวิตไป ไม่รู้ว่าโอกาสแบบนี้มันจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่ นะคะในเรื่องความรักเช่นเดียวกันถ้าเจอคนที่เขารักคุณจริงๆแล้วก็จริงใจกับคุณจริงๆคุณควรที่จะรักษาและก็รักคนคนนั้นให้มากๆนะคะอย่าปล่อยให้ความดีหรือคนดีๆนั้นหลุดลอยไปได้ง่ายๆนะคะก็ขอให้คุณใช้โอกาสนี้พิจารณาความรักหรือคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ในหัวใจของคุณนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุ ดินนะคะธาตุน้ำธาตุลมราศีพฤษภแล้วก็ชาวธาตุไฟด้วยนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่อนาคตอันใกล้ที่จะถึง นะคะหรือในเดือนสิงหาคมให้กับชาวราศีกันเลยก็แล้วกันนะคะ ไพ่ในเดือนสิงหาคมนะ ของชาวราศีกันใบแรก สี่ดาบ The Star 1เหรียญ9ดาบแล้วก็ต่อมาด้วย The High Priestess นะคะ โอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกจากในปัจจุบันก็ได้ไพ่สี่ดาบและก็ในเดือนสิงหาคมชาวราศีกันก็ได้ไพ่สี่ดาบขึ้นมาอีกยังคง มีความรู้สึกแบบ ยังมีการบล็อกกันอยู่ นะคะเขายังไม่ปลดบล็อกคุณในตอนนี้หรือเขารู้สึกเหนื่อย กับความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ยังคงบล็อกกันอยู่ ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือความรักบางทีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณจะเป็นคนที่สบายๆง่ายๆเป็นคนที่ใจเย็นในเรื่องในความรักความสัมพันธ์มากๆนะคะไม่ได้เร่งรีบไม่ได้รีบร้อนบางทีอาจจะชิลมากจนเกินไปด้วยซ้ำไปนะคะแต่เวลาที่คุณรักใครคุณก็รักแล้วก็ทุ่มเทให้เขาจริงๆนะคะคุณแค่อยากรู้ว่าใคร ที่จริงใจกับคุณแล้วก็รักคุณจริงๆก็เท่านั้นเองอยากจะใช้เวลานะคะจึงอยากจะใจเย็นๆไว้สักนิดหนึ่งนะคะ คุณชอบอยู่ในสถานที่เย็นๆนะคะชาวราศีกันนะคะโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าคบกับใครแล้วคนนั้นรู้สึกร้อนหรือว่าเร่งรัดในความรักความสัมพันธ์นี่ชาวราศีกันจะไม่ชอบนะ โอเค ต่อมานะคะก็คือ Eight of Pentacles ไพ่ใบนี้ 1 เหรียญนะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย อาจจะได้เงินมาเป็นก้อนเลย เป็นกอบเป็นกำเลย นะคะ และก็ได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักก็ได้ อาจจะเป็นทอง อาจจะเป็นเพชร ก็เพชรแท้ทองก็ทองแท้ หรืออาจจะได้เป็นเงินสักก้อนหนึ่ง ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งของชาวราศีกันเนาะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่เก้าดาบ ไพ่ใบนี้นะคะ จิตตกวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพของคุณด้วยอาการจากพักผ่อนไม่เพียงพอหรือนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของคุณโดยเฉพาะของดวงตา สายตาผ้ามัวนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ บางคนถึงล้มหนอนมอนเสือไม่สบายได้เลยนะ เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ยังไงก็อย่าคิดมากนะคะ การที่คุณคิดมากทำให้คุณนั้นนอนไม่หลับเลย นะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะในเรื่องของความรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนกับคุณก็แล้วกันเนาะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีน มีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้ในกรณีนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ผู้หญิงชาวราศีกันควรระมัดระวังในการคบหาดูใจกับใครก็ตาม เขามีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าเขานั้นเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว นะหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตของคุณ บางทีเขาก็ไม่ได้บอกคุณตรงๆหรอกนะคะ เขาอาจจะโกหกคุณว่าเขาไม่มีใคร นะคะ แต่คุณอาจจะมารู้ทีหลังและคุณก็จะได้รับสถานะที่คุณไม่อยากได้ก็คือสถานะของเมียน้อยหรือว่าเมียเก็บ อันนี้ก็ขอให้ดูดีๆก็แล้วกันนะคะ ก็ถือเป็นไพ่เตือนเนาะ ต่อมานะคะ ผู้ชายชาวราศีกัน ก็มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายไม่แพ้กันนะคะ มีความรักซ้อน นะคะ เป็นความรักที่ซับซ้อนเกิดขึ้นด้วย นะคะ เป็นรักที่หลบๆซ่อนๆนะคะ ที่ บางทีอาจจะมีตัวจริงของตัวเองอยู่แล้วก็อาจจะมาแอบคบซ้อนหรือมีใครอีกคนนึง อย่างนี้ก็ควรระมัดระวังที่จะเกิดขึ้นด้วยสำหรับผู้ชายชาวราศีกันนะคะ โอเค ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลม ราศีกุม ราศีธาตุดิน ราศี มีนนะคะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะ ให้กับชาวราศีกันเลยก็แล้วกัน 9ถ้วย 7ไม้แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือเหรียญนะคะ สำหรับไพ่9ถ้วยนะคะเป็นไพ่สรุปที่บอกให้รู้ว่า เป็นเพศที่3สำหรับชาวราศีกันที่เป็นเพศที่3ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวคนรักของคุณหรือคนรักของคุณมีความมั่นอกมั่นใจนะคะในตัวของคุณมากๆนะคะรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะเป็นคนที่ชอบทำอาหารชอบทำกับข้าวนะคะชอบดูรายการทีวีเกี่ยวกับรายการทีวีทำอาหารรายการใน YouTube หรืออะไรอย่างนี้นะคะมีความสนใจ คิดว่าเรื่องกินคือเรื่องใหญ่เลยนะนี่ก็คือ บุคลิกลักษณะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีกันที่เป็นเพศที่3ต่อมานะคะก็เป็นไพ่7ไม้ ไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้สึกว่าระแวงระวังแล้วก็คิดมาก นะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะอาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อนหรือยังไงเพิ่งจะมาปรับความเข้าใจกันจึงไม่สามารถที่จะ ไว้ใจได้ 100% หรือยังคงมีความระแวงอยู่ยังคงมีความคิดมากอยู่นะคะและมีบางคนบางคู่ที่แต่งงานมีครอบครัวเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วรู้สึกว่าจะมีการต่อสู้ฟันฝ่า นะคะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันหรือว่ามีความอดทนเพื่อที่จะให้ครอบครัวนั้นยังคงอยู่นะคะอยากจะให้ลูกนั้นได้ขึ้นชื่อว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่ นะคะก็ใช้ความอดทนอยู่พอสมควร นะคะมีบางคนที่ยังคงรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้อยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นภรรยาหลวง นะคะคุณก็ยังคงรักษาตำแหน่งนี้เอาไว้อยู่ยังกอดทะเบียนสมรสเอาไว้อยู่ถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ตามคุณใช้ความอดทน นะคะต่อมานะคะก็คือ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ เป็นไพ่สรุปที่ดีนะสำหรับคนที่มีลูกนะคะหรือบุตรบริวารเขาจะรู้จักคุณค่าของเงินหรือรู้จักหาเงินทำมาหากินตั้งแต่อายุยังน้อยๆหรือพยายามที่จะส่งเสียเลี้ยงดูตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้เช่นเดียวกันไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะอาจจะเป็นเด็กบ้านนอกอาจจะมาได้ดีได้ทำงานได้ดีในเมืองหลวงก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้และก็สำหรับคนที่มีแฟนหรือคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขานั้นรู้คุณค่าของเงินนะทำมาหากินเก่งหรือเขา เริ่มที่จะทำมาหากินตั้งแต่เขาอายุยังน้อยส่งเสียเลี้ยงดูตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้ยังไงก็ถามดูพื้นหลังพื้นเพในชีวิตของเขาดูก็ได้เนาะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกันนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ